ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นัสรถสวยจะพามาดูรถแค็บนะครับ ของสถานีรถสวยนะครับ ว่ามีอัปเดตอะไรกันบ้างเนาะนะครับผมมาคันแรกกันเลยนะครับคันแรกก็มากับ Mitsubishi Triton นะครับปี 2023 นะอันนี้เป็นโฉมปี 2023 นะมากับกระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้หล่อๆนะครับผมพร้อมเขี้ยวโครเมียมแบบนี้เลยนะครับผม คันนี้จะอยู่ใน ราคาอยู่ที่389เท่านั้นนะครับ389ได้ทั้งเซตนี้เลยนะได้คันนี้เลยนะในคันนี้เลขไมล์เพียง 17,000 เท่านั้นนะ 17,000 นะครับ มาเข้าที่รถ มากับล้อเวลขอบ18นะครับหยอดน้ำเงินนะครับสวยๆนะ นะครับจัดทรงลงล้อเรียบร้อยแล้ว ฟิล์มกันสาดเราติดตั้งให้แล้วนะครับเรามาดูภายในกันนะครับผม ครับ ที่ฝั่งนี้ ครับดูภายในนะครับ ก็เป็นสไตล์ของ Mitsubishi นะครับผม พวงมาลัยนะครับก็เป็น multifunction นะครับพวงมาลัย multifunction แบบ3ก้านนะครับภายในแบบมิตซูเลยนะ วิทยุแบบมิตซูบิชิเลยนะครับผม มาดูกันนี่ นี่นะครับผม One2Car ได้เกรด A นะครับคันนี้มีใบ cer ของ One2Car นะครับเกรด A แล้วก็ Good Inspection นะครับได้5ดาวนะครับ ทั้งสอง คันนี้จริงๆมี3ใบ cer นะครับมีรถโดนใจด้วยนะนี่รถโดนใจจะอยู่ทางนี้นะ นะครับใครสนใจ คันนี้ Mitsubishi Triton นะครับเรามีใบ cer ให้ด้วยนะครับผมคันนี้ค่างวดอยู่ที่ประมาณ7ใบเทานะ7ใบเทานะครับเป็นสเปค cab นะครับ หรือทางมิตซูจะเรียกว่า mega cab นะครับ นะครับ mega cab นะครับผม อย่างนี้นะ ครับนั่งสบายๆครับปักมิตซูแต่ปักไททันยังอยู่นะครับนี่นะ เป็นเบาะหนังนะ นั่งสบายๆนะครับเลขไมล์ย้ำเลยนะครับ 17,000 เท่านั้นนะครับเลขไมล์ 17,000 เท่านั้น จัดทรงลงล้อเรียบร้อยแล้วคันนี้คุ้มค่ามากนะครับผม นะครับ ทางด้านของ liner ด้านหลังก็เป็นของ Mitsubishi ของแท้เลยนะนี่ ชิมอเตอร์นะของแท้เลยนะ ครับด้านหลังก็สวยๆแบบนี้นะ อย่างที่เห็นเลยนะที่เปิดฝากระโปรงท้ายเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ กันชนท้ายก็เช่นกันนะเป็นสีดำเงาเป็นตามสไตล์ของ Mitsubishi นะครับผม ครับรีบจับรีบจองกันนะเพราะว่าไปไวมากนะตอนนี้รถเปลี่ยนหน้าหมดแล้วนะ มาอีกคันหนึ่งก็จะมาเป็นอีซูบ้างนะครับอีซูคันนี้เห็นเป็นเดิมๆแบบนี้เรารอลงล้อเนาะ ราคาอยู่ที่ 399นะครับไม่ถึง4 399นี่รวมจัดทรงลงล้อเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ปี2021นะครับ2021นะครับเป็น 20.21 นะครับ เลขไมล์เพียง 20,000 เท่านั้นนะครับรีบจับรีบจองนะครับสีนี้นะครับใครชอบสีเทาหรือสีบรอนซ์เงินเนี้ยต้องรีบจับรีบจองนะครับผมไปเร็วมากตอนนี้อีซูซุเราไปหมดแล้วเนาะแล้วก็มีเข้ามาใหม่คันหนึ่งนะครับไมล์ 9,000 นะครับรอล้างเสร็จเดี๋ยวเราให้ดูเนาะนี่ทำความสะอาดอยู่นะ นะครับผมอ่ะมาถึงแก๊งโตโยต้ากันบ้างนะครับ โตโยต้าและสีเดิมโรงงานเนี่ยตัวแคปนะครับสีเดิมโรงงานเนี่ยเรามีครบแล้วนะไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีขาวสี เทาดำแล้วก็สีบรอนซ์นะทั้ง3สีเรียงกันอยู่ตรงนี้เลย นะครับเรามีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้ก็จะคันนี้เลยนะนี่คันนี้เลยไมล์ 40,000 เท่านั้นนะ คันสีขาวนะ จริงๆสีขาวเราก็มีทั้งสองแบบนะคือเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เลยนะนะครับแต่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับไปดูภายในกันหน่อยไหม ดูภายในกันหน่อย สำหรับเกียร์ออโต้เรามาดูภายในกันก่อนนะ นะครับ เป็นรถปี 2023เอ้ย22นะ ไม่เอ่ย ปี 2021 นะครับปี 2021 นะครับ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แบบปรับ change เกียร์ได้นะตบเข้าหาตัวคนขับแล้วก็ change เกียร์ได้นะ6 speed นะครับผมมาพร้อมกับจอนะครับสัมผัสเดิมโรงงานอันนี้สามารถต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมี USB นะนี่นะครับซ่อนอยู่นะมีลูกเล่นของทาง Toyota เขานะ เลขไมล์เพียง 40,000 เท่านั้นนะอันนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคานะ ใบเซอร์ก็เริ่มมีมาแล้วเพราะว่าเราก็ตรวจเช็คมาแล้วอ่ะอันนี้2ใบเซอร์เนาะ ทาง Good Inspection ได้5ดาวนะสำหรับคันนี้นะ เกียร์ออโต้คันนี้นะครับผมแล้วก็ทางวันทูคาก็ได้เกรด A นะ ตรวจกว่า344จุดนะได้เกรด A นะครับผม นะครับสีเขียวทั้งหมดนะเห็นไหมสีเขียวทั้งหมดนะครับผม จุดหน้านะครับจุดไหนก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับว่าออกมาอยู่ในสภาพไหนนะ เนี่ยนะครับ สีเขียวนะครับ ลูกค้าไว้ใจได้หรือถ้าของเราเนี่ยยังไม่ทำให้ลูกค้า เอ้ยยังไม่แน่ใจกับเราเนี่ยสามารถเอาคนนอกที่ลูกค้าไว้ใจมาได้นะเรายินดีให้นะ คนนอกมาตรวจได้ก็ได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ดูรถเป็นเนี่ยมาตรวจก็ได้นะหรือใครไม่มีก็เรามีใบเซอร์ให้นะ ส่วนเรื่อง ของเหลวของลงของเหลวเนี่ย เราเปลี่ยนให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับกรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศเราเปลี่ยนให้หมดนะครับ10,000 โล ค่อยเปลี่ยนอีกทีนะ ครับ ทุกอย่างเราเซ็ตให้หมดแล้วนะคันนี้ก็คือแบบเดิมๆเดิมๆนะครับเกียร์ออโต้ขับสบายๆเนาะ เป็นตัว cab ด้วยนะครับติดตู้ได้นะใครอยากได้เป็น cab ติดตู้ก็ติดตู้ให้ได้นะไม่ว่าจะเป็น 1.9 นะครับหรือว่าจะเป็น 1.8 2 เมตร 10 ได้หมดนะครับมีจัดมันที่ออกกับเราก็มีจัดหลายคันแล้วนะครับผม อ่ะ มาตัวหล่อเราบ้างดีกว่านะครับตัวหล่อของเราคันนี้เลยนะเป็น Toyota Hilux Revo นะครับ ตัวเป็นปี 23.24 นะรถหลักเดือนเท่านั้นนะคันนี้เป็นหน้าหมูป่าตัว Entry โป่งใหญ่นะครับจัดทรงลงล้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังนี่ก็อย่าง ที่เด็ดอยู่ด้านหลังด้วยนะเห็นไหมที่เปิดฝาประตูท้ายเอ้ยฝากระโปรงท้ายเป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะพร้อมกล้องมองหลังแบบกะระยะนะครับผม liner ของ Toyota นะครับของเดิมนะครับเดิมเดิมเลยนะสีสวยๆสีบางๆไม่ค่อยมีรอยขนแมวนะ สียังอยู่ในสภาพเดิมอยู่นะ เราลงล้อให้แล้วนะครับเป็นล้อขอบ18นะครับล้อเวลขอบ18นะครับผมใครชอบแบบนี้นะ ครับป้ายยังอยู่เลยเห็นไหม ล้อใหม่จริงๆนะป้ายยังอยู่เห็นไหมแล้วก็เนี่ยติ๊กเกอร์ของยางเนี่ยยังอยู่ครบนะครับผม บันไดคงบันไดข้างอันนี้ครบๆนะเห็นไหมนี่ใครได้ขอบ18เลยนะเราให้ขอบ18เลยนะครับผม อันนี้ก็น่าสนใจนะครับเป็นปี 23.24 นะครับรถหลักเดือนเนาะรถหลักเดือนเท่านั้นนะคันนี้นะครับผม มาอีกคันหนึ่งอันนี้เป็น ปี 2022 นะครับเป็นปีครบรอบ 60 ปีโตโยต้าด้วยนะครับ นะครับผม liner อะไรก็แท้ๆคันนี้ก็จัดทรงลงล้อเรียบร้อยแล้วอีกเช่นกันนะครับผม บอกก่อนสองคันเนี่ยเลขไมล์เท่ากันนะ 23,000 นะเลขไมล์เพียง 23,000 เท่านั้นนะครับผม ล้อเป็นล้อเวลของ18จัดทรงลงล้อเรียบร้อยแล้วแม็กใหม่ยางใหม่เช่นกันนะ นะครับหยอดม่วงให้นะครับน็อตจะเป็นสีม่วงแบบนี้นะ ใครชอบ จัดทรงลงล้อเรียบร้อยแล้วแบบว่าแก้มเตี้ยๆแบบเนี้ยสวยๆเนาะ แก้มยางนะ สวยๆแบบนี้จัดทรงเรียบร้อยแล้วนะเอามาดูภายในกันหน่อยไหมคันนี้ ตากล้องเราร้อนหรือเปล่าอยู่ฝั่งนี้ไหม นะครับใครสนใจคันนี้นะ นะครับพวงมาลัย3ก้านทรงสปอร์ตเนี่ยดูนี่เลขไมล์นะครับเลขไมล์ 23,000 เท่านั้นนะทั้งสองคันนะทั้งเทาดำและเทาเงินเลยนะครับผมเนี่ยตัว Entry ทั้งหมดนะที่เห็นนี้เป็นตัว Entry นะครับมีจอเดิมโรงงานแบบสัมผัสนะครับ บลูทูธก็ได้ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเกียร์ก็6 สปีดทุกคันนะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นะครับผม นะครับ โอเคนะครับใบทรงใบเซอร์มีทุกคันนะอย่างน้อยๆ2 ถึง 3 สถาบันนะไม่ว่าจะเป็น Good Inspection One Two Car หรือรถโดนใจนะครับผมได้เต็มตรวจสภาพคือดีเยี่ยมทั้งหมดนะ5ดาวเกรด A นะครับผม เราไปดูตรงนู้นกันบ้างนะ วันนี้ผมอยู่ ไล่อยู่คนเดียวนะอาจจะ สั้นๆนิดนึงนะ สำหรับตอนเดียวก็จะมีพวกเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ธรรมดาเช่นกันนะ ตอนนี้4ประตู4ประตูเราก็เริ่มมีนะครับ4ประตูเรามีวีโก้เนาะ วีโก้4ประตูนะครับ ที่คันนี้นะครับเป็นวีโก้4ประตูนะครับผม ใครชอบวีโก้ไหม มีคนสนใจวีโก้ไหมวีโก้4ประตูนะครับ ตัวแชมป์นะ ภายในสะอาดสะอาดนะครับผม นะครับกระจกข้างก็ไฟฟ้าแล้วทุกอย่างก็ดู กว้างขวางใหญ่โตนะ ตามสไตล์วีโก้นะคุณรู้กันนะ นะครับ กว้างๆนะครับผม ใครอยากผ่อนประมาณ 6,000 4ประตูสามารถผ่อน 6,000 ได้นี่คันนี้นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ6ใบเทานะ6ใบเทานะ เผื่อใครสนใจนะ ครับผม4ประตูเราพอมีแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็จะมีมาเรื่อยๆเนาะ นะครับ โอเค มาดูแคปกันบ้างนะครับส่วนสเปคแคปตรงนี้ก็คือปี 2021 เช่นกันนะ อันนี้ปี 2021 ก็สเปคเดียวกับ 4 คันหล่อตรงนั้นนะ แต่คันนี้ เป็นสีขาวแต่เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับผม มาพร้อมหน้าหมูป่าก็ โป่งใหญ่แบบนี้นะล้อนะครับล้อคันนี้ก็จะเป็นล้อ TE 37สีเทากันนะ ใครชอบ TE 37ก้านตรงสีเทากันแบบนี้ไหม อันนี้เขาเรียกก้านตรงปะ ก้านตรงสีเทากันนะครับ หยอดม่วงนะครับ เป็นล้อสีม่วงสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยดูขึ้นมากๆนะ ตัวโป่งใหญ่กับโป่งเล็กอ่ะนี่สองคันพร้อมกันเลยก็ได้คันนี้เป็นปี 2021 เหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้เป็นตัวโป่งเล็กนะครับโป่งเล็กก็จะได้หน้าหมูป่าสีดำนะ สีดำด้านนะครับผมส่วนโป่งใหญ่ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ สีดำเงานะครับ สีสวยแบบนี้นะอ่ะใครล้อชอบแบบไหนนะครับโป่งเล็กหรือโป่งใหญ่ สามารถสอบถามได้นะครับผม แอดมาที่ @srs888 นะครับ บ้านเขียวทักมาได้เลยนะครับผมนะครับทั้งสองคันเป็นสเปคตัว NT เหมือนกันจอนะครับ มีจอสัมผัสเดิมโรงงานภายในเหมือนกันนะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็มีใบเซอร์ให้อย่างน้อย 2-3 สถาบันเหมือนกันนะครับผม ใครสนใจคันนี้อ่ะดูคันนี้ล้อก่อน S S R S S S X นะ S S X นะครับใครชอบ S S X หรือใครจะชอบ GE 37นะครับได้หมดนะ หรือจะเป็นเวลก็ได้นะ สามารถ เลือกสเปคได้เลยเนาะเลือกสเปคได้เลยตามที่ลูกค้า ต้องการเนาะอ่ะมาดูแคปอีกคันนะอันนี้เป็นล้ออลลอยบ้างนะครับผม ใครชอบล้ออลลอยก็คันนี้ได้เลยนะ คันนี้ได้เลยนะ เป็นสเปคแคปปี 2020มั้งเดี๋ยวดูก่อน ปี 2020 นะครับ อันนี้เป็นล้ออลลอยเนาะล้ออลลอยเดิมโรงงานเลยนะ แล้วก็ยางใหม่เราได้ยางใหม่นะครับเราใส่ยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับผมรถอยู่ในสภาพดีคันนี้เป็นตัว NT แล้วนะ Z Edition ตัว NT แล้วหน้าหมูป่าแล้วนะมาหมูป่าแท้ด้วยแล้วก็ได้หน้าจอสัมผัสเดิมโรงงานแบบว่า เหมือนตัวท็อปนะครับตัว NT นะครับผม อ่ะ ดูเครื่องกันหน่อยไหม ให้ดูเครื่องนะ ใบเซอร์แล้วก็มีครบนะครับผมทั้ง3สถาบันนะคะเนี่ย เผื่อคนไหนจะชอบล้อเดิมๆนะครับผม นะครับผมดูห้องเครื่องสะอาดๆไหม ห้องเครื่องสะอาดๆเลยนะมากับเครื่อง 2.4 เทอร์โบดีเซลนะ เครื่องก็ไม่มียงมีเยิ้มอะไรเลยนะแบบเครื่องสภาพเดิมๆเลยนะครับ ABS มีนะครับผม นะครับ แล้วก็ นะครับผมโทษทีครับโทษทีครับ แผ่นเพจของทาง Toyota ปี 2020 จะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะ ครับผม เลขดูได้นะถ้าเป็นตัวปีใหม่ๆก็จะอยู่ที่เสา B นะครับด้าน ข้างคนนั่งเนาะทางผู้โดยสารเนาะ ส่วนเลขเครื่องยนต์นะครับจะอยู่ตรงนี้เนาะ ถ้ามองเห็นเนาะ เลขเครื่องยนต์จะอยู่ตรงนี้ของเครื่องนะครับผม นะครับ ใครสนใจนะครับเป็นแคปที่เป็นล้อเดิมโรงงานล้ออลอยเนาะแม็กอลอยเดิมโรงงานนะครับ เราก็มีให้นะครับหรือใครต้องการ แม็กซิ่งแต่งอะไรนะครับลายไหนเอามาพูดคุยกันได้เนาะโอเคอันนี้อยู่ที่ราคา379นะเนี่ย นะครับ379นะราคา379นะ ไปดูอีกคันหนึ่งคันนี้เป็น เพลาลอยบ้างนะครับเพลาลอยบ้างป่ะครับ ใครชอบไหม เพลาลอยเป็นสเปคแคปด้วยเพลาลอยด้วยไมเลขไมเพียง 14,000 เท่านั้นนะ 14,000 เท่านั้นได้อย่างนี้เลยนะ นะครับถึงแม้จะเป็นเพลาลอยแต่ก็ มีใบเซอร์นะมีใบเซอร์นะนี่ดูล้อเพลาลอยนะ ครับเพลาลอยใหม่ๆยังไม่ได้ใช้งานเลยนะ ยางก็เป็นยางบรรทุก XCD2 นะครับล้อใหม่นะล้อใหม่เอี่ยมเลยนะเพลาลอยก็เพลาลอยใหม่เอี่ยมเลยนะ ช่วงล่างนะครับอย่างที่เห็นนะ ช่วงล่างอย่างที่เห็นนะ นะครับมาดูกันนี่ก็คือชุดล่างจัดเต็มใจแอนเลยนะ แหนบแบบว่ากี่ชั้นละเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8แม็กไอ้แหนบเดิมก็ยังอยู่นะแล้วใส่ไปอีก8ฝั่งละ8นะพร้อมโช้คบรรทุกนะ โช้คไฟบรรทุกนะอันเนี้ย ประมาณ4ตันได้นะ4ตันถึง5ตันได้อยู่นะ นะครับแล้วเป็นสเปคแคปด้วยอันนี้เรา ติดคอกมาให้แล้วนะคอกสูงนะสำหรับคนไหนที่แบบว่าเอาไปวิ่งขนผลไม้นะ ผลไม้ได้นะครับผมเนี่ย แต่คันนี้สามารถขนคนได้ด้วยเพราะเป็นแคปไงเราดูภายในกันหน่อยเพราะว่า คันนี้เลขไมล์เราอยากให้ดูหน่อยนะครับผมเป็นรถปี 23.24 นะรถหลักเดือนนะครับนับจากวันจดทะเบียนนะ นะครับเลขไมล์เพียง 14,000 นะ ไม่มีกอไมล์นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับผม นะครับแล้วก็เรื่องของเหลวก็เช่นกันนะเป็นทุกคันนะ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเต็มระบบนะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับพร้อมไส้กรองทุกอย่างเปลี่ยนพร้อม flushing ใสๆเลยนะ นะครับน้ำมันเครื่องใสๆเลยนะคันนี้มีใบ cer ถึง3เลยนะ3สถาบันเลยนะอ่ะ นี่นะครับขนาดเป็นเพลาลอยนะก็ยังมีใบรับรองคุณภาพนะเห็นไหม จดทะเบียนหลังจากที่นั่นแล้วนะมาตรวจสอบหลังจากที่เราทำเพลาลอยแล้วด้วยนะครับนี่นะครับ เกรด A นะครับเกรด A นะครับจากวันทูคาเนาะ Good Inspection ได้5ดาวเนาะ นี่ Good Inspection ได้5ดาวเลยนะแล้วก็มีรถโดนใจด้วยนะครับรถโดนใจนะครับอ่ะป้ายหลุดนะครับนี่ครับรถโดนใจนะ ป้ายหลุดนะครับ ผมติดนี่นะครับรถโดนใจนะ จริงๆมันจะติดอยู่หน้ารถนะครับผม มีรถโดนใจด้วยนะครับ มีใครสนใจเพลาลอยไหม เพลาลอยที่เป็นสเปค cab นะครับให้ดู cab หน่อยไหม กว้างๆเลยนะเนี่ยนะครับขนได้ทั้ง ผลไม้นะครับหรือจะไปขนวงขนบ้านย้ายของก็ได้นะติดตู้ได้นะถ้าเกิดใครแบบว่าเอาคอกออกติดตู้นี่เราทำได้นะสั่งสเปคมาได้นะ แต่จะเป็นเพลาลอยนะครับบรรทุกหนักได้นะครับผม แล้วบรรทุกคนได้ด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นแคปไงนั่งตรงนี้นั่งหลังได้นะครับสำหรับ คนที่อาจจะตัวไม่ใหญ่มากนะครับเด็กๆผู้หญิงเนี่ยนั่งสบายเลยนะ โอเค นะครับที่เห็นนะ เป็นปี 2023.24 นะครับคันนี้ไม่น้อยนะแล้วก็ ต้องบอกที่ผมพาดูแคปทุกคันเนี่ย บอกก่อนว่าสามารถฟรีดาวได้นะฟรีดาวได้นะถ้าใครที่มีเครดิต เกินปีนะเครดิตเกินปีสามารถ บัตรเครดิตเนี่ยเครดิตบัตรเครดิตเกินปีนะสามารถ ออกรถ0 บาทได้นะครับอนุมัติไวภายใน15 นาทีได้นะครับผมคือผ่อนดีผ่อนตรงด้วยนะผ่อนดีผ่อนตรงด้วยนะอย่าลืมนะครับออกรถกับเรา0 บาทนะครับผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะกดโปรโมชั่นเดือนนี้นะเดือนตุลาคมนะออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยมกราปี68นะครับผมหรือใครจะมาดูรถจริงได้ที่ กรุงเทพมหานครเขตมีนบุรีนะถนนนิมิตใหม่ซอย1เลยนะ ครับผมก็อยู่เป็นคาร์คอนเนอร์นะเป็นตลาดรถเดี๋ยวเราจะ เป็นป้ายสีส้มๆเขียนว่าสถานีรถสวยนะสถานีรถสวยนะครับผม เข้ามาได้เจอพนักงานทุกคนจะแต่งตัวสีส้มนะใส่เสื้อสีส้มๆแบบนี้นะเหมือนกันทุกคนนะ นะครับเข้ามาดูได้มาเยี่ยมชมได้มาดูคันจริงได้เรามีจริงเรามี4ประตูรถเก๋งรถตู้แล้วตอนเดียวที่แบบยังไม่ติดตู้นะเป็นตอนเดียวรถเดิมๆแล้วก็มีตอนเดียวที่แบบแต่งเต็มแล้วมีตรงมีตู้แล้วครับ ก็มีให้หมดนะ ใครสนใจเข้ามาได้นะครับผมนะครับอย่าลืมโปรโมชั่นนะครับออกรถกับสถานีรถสวยวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้ามกราปี68นะครับเครดิตดีมีบัตรเครดิต หรือว่าเป็นรถยนต์นะครับรถใหญ่เนี่ยก็เครดิต2ปีขึ้นไปนะผ่อนดีผ่อนตรงแล้วก็บ้าน3ปีขึ้นไปผ่อนดีผ่อนตรงเข้ามาเลยอนุมัติภายใน15นาทีนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ติดแดงว่าไม่ติดแดงใช่ไหม